ครับเดี๋ยวจะแนะนำ แอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ในการเปิด เว็บไซต์นะครับเพื่อจำลองการต่อวงจร ฝึกปฏิบัติ นะครับวิชานิวเมติกและไฮดรอลิกนะครับ อันดับแรกนะครับก็ไปที่ Play Store นะครับไปที่ Play Store นะไปที่ Play Store ครับแล้วก็ ค้นหานะครับค้นหาแอปนะครับก็พิมพ์ PUFFIN นะครับก็จะขึ้น เป็นนกเพนกวิน นะครับเขียวๆนะครับอันนี้ผมโหลดไว้แล้ว นะครับก็จะ เปิดใช้ได้เลยนะครับเมื่อเปิดใช้เข้าไปนะครับเปิดใช้ ติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดนะครับเปิดได้ นะครับสำหรับแอปนี้จะเป็นแอปที่ใช้ในการ ครับเมื่อเปิดแล้วนะครับเมื่อเปิด แล้วแอปก็จะประมาณนะครับหน้าตาแอปนะครับก็ประมาณแบบนี้ นะครับเราก็เอา ลิงก์นะครับลิงก์ที่ ผมส่งไปให้นะครับ เอาไปวางนะครับเอาไปวางได้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมเคยเปิดแล้วนะครับ ผมเอาลิงก์ไปวางปุ๊บนะวางด้านบน นะครับวางด้านบนนะครับมันก็จะเข้า ไปนะครับเข้าไปที่ใบงานที่นักศึกษาจะต่อปฏิบัติ นะครับใบงานที่นักศึกษาจะต่อปฏิบัติหลังจากนั้นนักศึกษาก็สามารถที่จะ ทำการต่อปฏิบัติได้เลยนะครับทำการต่อปฏิบัติได้เลยเช่นวงจรแรกนะครับเช่นวงจรแรก นะครับ ก็ กดต่อได้เลยนะครับกดต่อได้เลย กดต่อได้เลยนะครับกดต่อได้เลย นะครับเนี่ยสายก็จะต่อแบบนี้นะครับสายลมก็จะต่อแบบนี้ นักศึกษาสามารถฝึกปฏิบัติได้นะครับฝึกปฏิบัติได้เลย นะครับ นะครับหลังจาก ต่อสายลมเสร็จนะครับก็ทำการเช็ค นะครับเช็ควงจรนะครับเช็ควงจรก่อน ครับเมื่อเช็ควงจรเสร็จก็ เราก็ไปตั้งค่า นะครับตั้งค่าลม นะครับ ตั้งค่าลมแล้วก็ สามารถมาทดลองได้นะครับก็ไปกดวาล์ว3/2นะครับ กระบอกสูบก็จะเคลื่อนที่เข้าออก นะครับ นักศึกษาสามารถที่จะทดลองได้นะครับถ้าติดขัดอย่างไรก็ให้ สอบถามอาจารย์นะครับสอบถามอาจารย์อาจารย์จะได้แนะนำและอธิบายได้นะครับโอเคนะครับ